สาธุสาธุสาธุขอให้บังเกิดเป็นโชคลาภวาสนาเป็น ตัวอักษรเป็นตัวเลขให้แก่ศรัทธาญาติโยมผู้ได้มาสักการะบูชากราบไหว้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุสาธุสาธุด้วยฌานบุญบารมีนี้ หากแม้นว่าศรัทธาญาติโยมจากใกล้จากไกลได้มาขอพรแล้วขอพรนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการ เทอญ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาจากไหน
เออ
เอานะครับ
ได้เลขเด็ดว่าสั้น
ครับเลขเด็ดเลขเด็ด
ของปู่สถานธรรมด้วย
อ้าวไปแอบมาจากไหนน้อยเนาะ
ผู้ใดออกนี้
นะครับ FC มันคนใส่หมวกนี่บ่ จำเลยบ่ ครับมาจากไส้นี่ อ๋อจากพยัคฆ์บ่ได้โชคหลายบ่ เบิ่งเพิ่นเปิดซองอะไรเพิ่นบ่ล่ะ
คนละ 200
ฮะ ป้าด
โอ้ได้พ่อปนอยู่
พี่น้องอยู่ใกล้ๆเฮาตัวนี้เนาะจากพยัคฆ์
เลยแจก
เพิ่นเปิดซองกันได้น้ำเพิ่นอยู่เนาะ กะจังๆเพิ่นเนาะ667ตัวเดียวโคโลเนาะโอ้ยหันบ่ถือสิว่าจังไดเนาะครับ
ด้วยโชคลาภวาสนาข้าพเจ้าขอเสี่ยงทาย ในการจุดธูปเสี่ยงทายในครั้งนี้ขอให้ญาติโยม ได้โชคลาภวาสนาในการเสี่ยงทายครั้งนี้ด้วยเพื่อนำไป พิจารณา นำไปเกิดประโยชน์อันสูงสุดสังฆังวันทามิ สาธุสาธุสาธุขอให้บังเกิดเป็นโชคลาภวาสนาเป็น ตัวอักษรเป็นตัวเลขให้แก่ศรัทธาญาติโยมผู้ได้มาสักการะบูชากราบไหว้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอ ฝนตกพะโยม ผู้ใดอยู่กับข้องกับระฆัง ประจำแม่ในกองมุนันตีกองไงน้ำ
อัคคีทานังวรังคันทังสีวาลีจมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิ
ข้าพเจ้า ว่าตาม เสียงดังๆข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอร่วมบุญบารมี
ขอร่วมบุญบารมี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็น ร่วมการก่อสร้าง ศาลาก็ดี เจดีย์ก็ดี กุฏิก็ดี และองค์พระประธานก็ดี ที่ข้าพเจ้า ได้เคยร่วมสร้างไว้ ข้าพเจ้า ขอเบิกบุญบารมีเหล่านั้น รวมบุญบารมีเหล่านั้น มาณสถานที่นี้ เพื่อส่งกระแสบุญ ไปยัง องค์พระมหาจักรพรรดิ ตั้งแต่องค์ประถม จนถึงองค์ปัจจุบัน และองค์นี้ ที่ข้าพเจ้า ได้ร่วมแรงร่วมใจ บุญญาบารมี ทั้งหมดทั้งมวล เพื่อมาสร้าง องค์พระมหาจักรพรรดิ ทันใจ หน้าเกี้ยว องค์นี้ ฝากไว้ ถวายไว้ณสถานธรรม โนนไพร บ้านคอย ตำบลบ้านจาน อำเภอพุทธไธสง จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ นับแต่นี้ต่อไป ฌานบารมี บุญบารมี ของข้าพเจ้า จะขอฝาก กระแสบุญนี้ เอาไว้ณองค์พระมหาจักรพรรดิ หน้าเกี้ยว ทันใจ องค์นี้ ไว้กราบสักการะบูชา ขอพรสิ่งใด ใครมาขอพร ใครมาจากที่ใกล้ มาจากที่ไกล ขอจงสำเร็จผล ที่ท่านขอ ทุกประการ ด้วยเทอญ ดังๆ 3 ครั้ง สาธุ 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 สัพเพพร้อมกันคุณ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐ มิ สังฆังอธิฐามิ สาธุสาธุสาธุด้วยฌานบุญบารมีนี้ หากแม้นว่าศรัทธาญาติโยมจากใกล้จากไกลได้มาขอพรแล้วขอพรนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการ เทอญ
สาธุสาธุสาธุ
เสร็จแล้ว ดูเอาเองนะฝนตก
เอา ดูเองนะคุณปู่
ฝนตกไหม
ด้วยอย่าลืมถ่ายรูปไว้ ญาติโยมทุกคนนะอาตมาให้สวดคาถาจักรพรรดิไว้ นะถึงเวลา อาตมาจะให้คุณโยมทั้งหมดนั่นแหละ นะสวดบทพระคาถาจักรพรรดิให้ดังกระหึ่มไม่ใช่มานั่งดูอาตมาสวดเห็นไหมฝนตกเปียกหมดเลยเนี่ย ไปดูเอาเองเด้อ
สาธุ วันนี้ทีมงานมาเยอะ
บุญรักษาบุญรักษาโน่นท่านให้แล้วโน่นอยู่ที่ธูปโน่นไปดู
ท่านให้แล้วนะครับ
ท่านให้แล้วนะครับ
ให้แล้วอยู่ที่ทูป
ไป ดู
เดี๋ยวอาตมาจะได้ลงไปแจกทานเด้อเตรียมตัวรอเข้าแถวเป็นระเบียบนะไม่ใช่ว่าลุมลำกูแหละกูแหละไม่ได้
ตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ เดี๋ยวมันจะแตกก่อนเดี๋ยวจะแตกก่อน ขออนุญาตเขียนเลย
ต้องจัดแถวเรียงแถวเข้า
ไปคุณจดให้หน่อย
นะ
ฮะ
จัดแถวเรียงแถวเข้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ตอนไหนครับตัวไหน เอา เขียนเลยครับเขียนเลยเขียนเลยปากกาเขียนให้หน่อย
อาตมาจะได้ไปแจกทาน
ครับเขียนให้นะเจ๊
นะ เพราะนั้น
ปากกาไม่เจ๊ให้หน่อย
การแจกทานก็ให้เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
เขียนตัวใหญ่ๆด้วยจะเขียนตัวเล็ก ตัวใหญ่ๆเลย
990
นะใครอยากได้โชคก็ให้ขึ้นมาดูที่
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่เลย
ตอนนี้เข้าไปพระนั่นใดกันนะครับท่านผู้ชม
นะ แท่น
ตัวใหญ่ๆ
บวงสรวงแล้ววันนี้เป็นวันบรรจุหัวใจพระสารีริกธาตุหรือว่าเป็น
อ้าว เอานี่นะครับ
หัวใจขององค์พระมหา
เป็น
เอานะครับ
เลขงวดวันที่
จักรพรรดิ นะให้มาขอเอา
1 กันยาเนาะนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะให้มาขอเอา
เลข
จด
บูชาเอา
ทูป
ไว้นะครับ
0
นะบุญรักษา
เลขธูปปู่สถานธรรม
นะครับ09 999นะครับเอามันบริหลายโตเนาะ
990นะครับ 990
นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของปู่สถานธรรม
9990แค่
ซึ่ง
ครับ
นั้นนะครับ ถ้าตัด
ปู่สถานธรรมนี่ปกติจะให้3 เดือน3 เดือนท่านจะให้1
999
ครั้ง
990
ครับ
นะครับเป็นเลขซองรวยรวยรวย
โอเคครับ
ขันน้ำมนต์มีไหมไม่มีนะ
ครับ
พี่น้องขึ้นมาเบิ้งเลขธูปหลาย
ครับท่านผู้ชมไม่มีเนาะ นะครับ
อ้าวนี่ครับแคปไปเลย เลขธูปนะครับปู่สถานธรรมพรหมปัญโย
เข้าแถวเด็กน้อยเด็กน้อยกับคนใหญ่
นะครับ
เห็นได้เลยเห็นองค์พระเนาะ
แยกกันเด้อ
นะครับครับผมอ้าวนี่
เอา
นะครับจดเลยแคปเลยนะครับทุกคน
ครับเป็นเลขทูบเนาะนะครับท่านผู้ชม
เลขธูปเลขธูป
นะครับแต่มี เลขที่ อยู่กับคนสุรินทร์อยู่นะครับเดี๋ยวจะไปตาม
นี่แหละ อ้าว
เอา <laughs> คนสุรินทร์ทีวีนำขอบคุณครับผม
เอาแอบมาจากไหนนี่ ฮะเลขมาจากไหนเอานะครับ
ได้เลขเด็ดว่าสั้น
ครับเลขเด็ดเลขเด็ด
ของปู่สถานธรรมด้วย
อ้าวไปแอบมาจากไหนน้อยเนาะ